สบายดีพี่น้องสบายดียามเศร้าๆพี่น้องจ้าจิ้ว เข้ามา <coughs> เร็วคนเก่ง เข้ามา มีการอาย
ฮะ
สวัสดีครับก่อน ระวังเพื่อนเสื้อด้วยนะ <coughs> ก่อนไปโรงเรียนจะมาขอบคุณคุณป้านะคะ ก่อนไปโรงเรียนก็จะมาขอบคุณคุณป้าใหญ่ใจดีเนาะทางฟินแลนด์คือเก่าพี่น้องจ้ะ ที่ให้รางวัล คนเก่งเนาะ หนึ่งพันบาทค่ะเมื่อวานเนาะ อ่าพี่ให้มาหนึ่งพันขอให้ได้กลับไปหนึ่งล้านนะจ๊ะขอให้พี่อายุ มั่นขวัญยืนสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยนะจ๊ะ รักน้องแล้วก็รักหลานน้อยๆขอให้รักนานๆนะพี่เด้อขอบคุณป้าก่อนขอบคุณเองลูก <coughs> พูด แล้ว ขอบคุณคุณป้ามากๆนะครับ
ขอบคุณป้ามากนะครับที่ส่งตังค์มาให้หนู
กินอะไรนะ
ป้าเผา ขอให้ป้าสุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวยนะครับ
ว่าว่าว่าค่อยๆที่ลูกค่อยๆค่อยๆพูดนะ <coughs> อุ้ยใบนี้หรือเปล่า
ไม่ใช่
เอ้า ใบอะไร นี่ใบ เอาน้ำไปโดนระมาปาก
เป่ง ตาเป่ง
นี่ใบอะไร
ห้าสิบ
เออ <coughs> นี่ล่ะ
สองหมื่น
เงินกี่พี่น้องไว้มาเก็บไว้ นี่คุณป้าให้อย่างนี้ลูก รางวัลคนเก่งคุณวะ <coughs>
โอ้
จับสองข้าง ไอ้ยิ่งไอ้จับสองข้างจะสวย
แม่ แม่
หืม
เห็นแป้งตรงนี้ไหม
จับพี่เล่นจับจับสวยๆสองข้าง <coughs> รางวัลคนเก่งนะคะหนึ่งพันบาทเนาะเพิ่นว่าเพิ่นดูคลิปน้องเจนอยากกินปลาเผาก็เลยเพิ่นก็โอนมาเนาะ ก็ ขอบคุณพี่มากๆนะคะที่เมตตาลูกๆหลานๆน้องๆนุ่งๆนะมาตลอดเนาะ ถึงมันมันจะไม่มากสำหรับพี่แต่มากสำหรับพวกหนูกับกับลูกเด้อพี่เด้อเนาะ ขอให้พี่ร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพร่างกายแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเนาะ รักน้องน้อยๆขอให้รักนานๆเด้อค่ะไหนร้องเพลงอะไรให้ป้าฟังนิดหน่อย <coughs> เนาะ เนาะ
ฮะ
ร้องอะไรนะ
วางน้ำ
เออวางร้องนิดหนึ่งให้คุณป้าคุณลุงฟังสักครึ่งครึ่งหนึ่ง
นิดเดียว
เออ
ดี
วางน้ำมนต์
วัง
อ่ะ อ่ะร้องร้องไม่ต้องอายนะลูก
เอาไปหนึ่ง
ลืมลืมลืมบท เริ่มต้น จะดูในโทรศัพท์ก่อน ไม่ต้องอายนะครับ
ฮะ
ไม่ต้องอาย จำบทไม่ได้เหรอ
จำได้
อ่ะร้อง นะ
อืม
ไม่ต้องอายหรอกเพราะว่าเราไปร้องเพลงเมื่อวานคนก็ต้องเยอะอยู่แล้ว
อืม
อืม
เดี๋ยวนี้คนไหม
ไม่ได้ดูป้าอุตส่าห์
วังน้ำวนสายชนวนเที่ยวเป็นเกลียวลึกลง
อืม แล้วก็อะไรอีก
ก็หมายว่าเรานิดเดียว
อ่ะร้องไปเรื่อยๆนิดหนึ่งเดี๋ยวอุตส่าห์ป้าให้มาตั้งพันหนึ่งลูกร้องไปนานๆหน่อย
เกลียวน้ำวนวนวิ่งดิ่งตรง ลึกลงทุกที สิ่งใดที่หลงในวง วนอาบจนจะพ้นหรือมี
อืม
สายชนเที่ยววนทวี เหลือที่จะดันสายชน
อืม
แค่นี้
อืม <coughs> ได้ครึ่งหนึ่งหรือยัง เมื่อวานไปแข่งหกโรงเรียนใช่ไหมพี่น้องก็เกือบ โรงเรียนหนึ่งได้เก้าสิบโรงเรียนนี้น้องเทนได้น้องเทนได้เก้าสิบสาม คะแนนเสียแต้มสามแต้มนะ
แค่สามแต้มเดี๋ยวชนะไง
อืมเกือบแล้วนะเกือบเขาดำนำ <coughs> จะเป็นกระเทยหรือจะเป็นอะไรก็ช่างขอให้เขาเป็นคนดีค่ะ จะเป็นกระเทยบอก
ไม่
อืม น้องเทนไม่เป็นกระเทยค่ะ น้องจะเป็นกระเทยหรือจะเป็นอะไรก็ช่างพี่น้องขอให้น้องน้องเป็นคนดีแค่นั้นหนูแม่น้องเทนไม่ได้ว่าหรอก กระเทยก็คนเหมือนกัน กระเทยแหละมันดีถึงจะไม่ต้อง อันนี้มากมาย เป็นผู้ชายก็ขี่รถเบิ้ลบั้นเบิ้ลบั้นกินเหล้าเมาสุรา เป็นแม่พ่อแม่เป็นห่วง
อีด
<coughs> น้องน้ำจริงไหม ใจชนวนเวียนบอก
is is
อันนี้อันนี้ร้องร้องจบแล้วบอกได้หรอ มันหนูต้องทำแบบทำมือด้วยใช่ไหมแบบ
ไม่
ยังน้ำวน
อีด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 ไม่
ใช้เนี่ย แต่ก่อนพ่อเขาก็เคยเป็นนักร้องพี่น้องแบบ
อีด
ร้องตามโรงเรียนนั่นแหละ
อีด
เนาะ
อีด อีด
เคยได้
อีด
เคยได้ถ้วยรางวัลมา
อีอี
ตำบลนาบัว
อี
พอไปไปมา สาวให้ดอกไม้
อี
เนาะ สาวให้ดอกไม้เยอะทีนี้ครูก็เลย โกรธ ก็เลยไป ให้พ่อลงเทนไปหาคนที่ให้ดอกไม้นะมาให้ได้ ครูบอกว่าคุณมาเรียนนะไม่ใช่มารักนะอืม ให้ไปหาทุกวันนั่นแหละครูบ้า
บ้า
อืมครูโรคจิตมั้ง ให้ไปหาคนที่ให้ดอกไม้มาทุกวันพูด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 เหมือนเดิมเหมือนเดิมซ้ำซาก แต่หมอนี่ก็ไม่ไม่ชอบคนพูดมากก็ลาออกจากโรงเรียนเลยเหรอ
พอแล้ว
อืม เลยไม่ได้เรียนต่อ
ลาออกตอนมเหรอ
มสองครึ่ง เพราะว่า นักร้องเนาะแล้วแต่ไพ่สิปลื้มนะเนาะแล้วแต่คือเฮานั่นแหละ
หนูอยากเห็นหน้าพอ
อย่างนี้นะพอตอนวัยรุ่นบ่
ใช่ เพราะตอนนี้ผมไม่ใช่วัยรุ่นแล้ว
แบบว่า นางก็เป็นไอ้นักร้องประจำโรงเรียนเนาะ บัดนี้ ผู้ใดผู้ใดปลาบปลื้มผู้ใดมักในโตเธอเธอเข้าก็หายนักนักไอ้ ดอกไม้เนาะครูบ่มาเข็ดให้นางนะไปหาคนที่ให้ดอกไม้นะมาว่าซะ เธอมาเรียนนะไม่ใช่มารักนะหารักว่าซะ บอกซ้ำซากคู่มือนางล่าอ๋อนางล่าออกวันนี้นางครูว่าคันบ่อยากเรียนก็ให้ลาออกครูว่า แต่ว่าคู่มือในนางก็ตายเลยแหละครูก็ได้
แม่ แล้ว พอลาออกเองหรือว่ายังอยากลาออกให้
พ่อก็เป็นลาออก เนี่ยพี่น้องก็เศร้ามากอ่ะคนละหาสิบบาท ไปโรงเรียนนะเอาลูกอ่ะเรียน ครับ มาสวยสวยดีป้าลุงไม่เห็นเลย
อะไร
ป้าที่จะสวยหรอก ไปกินข้าวมาเนี่ยป้า วังน้ำมนต์ไหลวนอยู่
นอนไปแล้ว แม่ นี่ แม่
เอาลงน้ำมา น้ำ ขอบคุณค่ะ คนละหาสิบบาทพี่น้องไปออมเศร้าบาทกินสามสิบ
หน้าตาผมเป็นยังไง หน้าตา
น้องน้ำจะเห็นหน้าพ่อตอนเป็นวัยรุ่นบอก
ได้ แม่รู้เหรอ
พ่อก็หล่ออยู่เนาะ ไปลูกไปหากินข้าวไป ไว้ไว้ไปซื้อ
ตอนนี้ตอนนี้พอดูโทรศัพท์ของหนูอะพอพอเห็นคนที่หล่อเนาะพอก็บอกว่าหล่อมันพอเลย
อืม ไปกินข้าวลงไป รางวัลคนเก่งเนี่ยข้อยสิกะไปซื้อปลาเผาพี่น้องจ้าเนาะ ซื้อปลาเผาแต่ว่า ให้เบิ่งเบิ่งจะสิเบิ่ง ได้จักโตดอกปลาเผาค่ะ เฮาก็สิมากินรวมปลาแตงน่ะเนาะเพราะว่ากินเฮือนเพิ่นคุมื้อเนาะ มีหยังเฮาก็แบ่งกันกินพี่น้องจ้ะ <coughs> แล้วก็ บ้านปะ
ซื้อน้ำ
บ้านแม่นก
<coughs> ซื้อปลาเผาไม่หมดก็ซื้อน้ำมาด้วย
อืม น้ำอะไรบอกป้าพาก่อน ป้าฟ้าครับ
อ่า
มาเร็วๆ
น้ำ องุ่น
น้ำงน เอ่อบ้านแม่น้องเท็นทำไมคนเยอะแท้บ่แม่นบ้านแม่น้องเท็นเลยพี่น้องจ้าบ้านย่าดาเนาะและพี่สาวเขาพี่สาวน่ะเพิ่นมาจากเมืองนอก แล้วก็ทำกับคงกับข้าวกินรวมกันทุกวันเนาะตอนเย็นน่ะ ไม่ใช่ว่าตอนเย็นน่ะตอนเช้าเหมือนกันกินด้วยกันทุกวันเนาะ ทำกับคงกับข้าวแล้วเหมือนคนเยอะญาติพี่น้องน่ะที่ไหนได้ ไปบ้านยาดาเด้อกินรวมกันจ้า เนาะ
โอ้
กินรวมกันทุกเย็นนั่นแหละมีแล้วก็จะรวมกันกินอันนี้ก็ เอาก็สิซื้อปลานั่นแหละก็สิมา ย่างแล้วก็เอาไปกินรวมเพิ่นเนาะ มีหยังก็แบ่งกันกินพี่น้องจะเพิ่นบ่ได้กินเหนียวไหน <coughs> เมื่อวานก็หนู ป้าแตงจะไปซื้อปูให้แต่มันไม่มีตลาดน่ะก็เลยอดนะ
อืม แล้วหนูบอกว่าเอา
เนาะ
เค เอฟ ซี แทน
อืมก็บอกป้าแตงป้าแตงยังเงินเดือนไม่ออกเลย
<laughs>
ป้าแตงยังเงินเงินยืมเงินยายดาใช้อยู่ มาคนเที่ยวกับเซเลล่าเด้อพี่น้องจ้าฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ขอบคุณคุณป้าคนสวยมากๆนะคะที่ให้รางวัลคนเก่งหลานชายขอให้คุณป้าหรือว่าคุณพี่เนาะอายุมั่นขวัญยืนเด้อร่างกายแข็งแรงแข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บร่ำรวยขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งเด้องวดนี้เด้อ น้องจะได้สบาย ได้มีบ้านหลังใหม่อยู่ พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสบายดี